ต้นหอมยืนยันไม่ได้ทำธุรกิจแชร์ลูกโซ่ลั่นบริษัทที่ทำถูกกฎหมายเคยชี้แจงไปหมดแล้วขออย่าเหมารวมเหมือนคดีดีไอคอน วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม หกสิบเจ็ด หลังจากนายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมออกมาเปิดเผยว่ามีสสพรรคหนึ่งเป็นเจ้าของบริษัททำแชร์ลูกโซ่โดยมีดาราสาวอักษรย่อตอและดีเจดังสองคนทำการขายสินค้าลักษณะคล้ายดีไอคอนแต่มันร้ายแรงกว่าตรงที่ระบุว่าผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศเกาหลีแต่จากการตรวจสอบพบว่าโรงงานผลิตอยู่ที่ลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ล่าสุดต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์ดารานักพิธีกรชื่อดังหนึ่งในดาราที่ถูกนายอัจฉริยะกล่าวพาดพิงชี้แจงผ่านรายการโหนกระแสถึงกรณีดังกล่าวว่า เธอไม่ได้ทำธุรกิจดังกล่าวมานาน ห้า ปีแล้วยืนยันว่าผลิตภัณฑ์และรูปแบบบริษัทที่ทำเมื่อ ห้า ปีก่อนก็ดำเนินธุรกิจแบบถูกกฎหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลิตภัณฑ์นำเข้ามาจากประเทศเกาหลีจึงเสียภาษีอย่างถูกต้องแต่มีการขอจดทะเบียนเพื่อแพ็คของที่ลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีและมีการรับรองจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสำนักงานอย.และกรมศุลากรและสคบ ตอนที่เป็นข่าวเมื่อ ห้า ปีก่อนก็ได้เคลียร์ชัดเจนหมดแล้วและช่วงที่ตลาดออนไลน์ประสบปัญหาทางบริษัทก็ให้ลูกค้าหรือตัวแทนจำหน่ายนำสินค้ามาเคลมและช่วยเหลืออย่างเต็มที่มาตลอดไม่อยากให้รับเหมาว่าดารานักแสดงที่ทำธุรกิจขายตรงจะเข้าข่ายทำผิดกฎหมายเหมือนกับกรณีของดิโอคอนอยากขอความเป็นธรรม พร้อมถามกลับว่ากรณีที่มีผู้เสียหายไปร้องเรียนกับนายอัจฉริยะไม่ทราบว่าเป็นผู้เสียหายจริงหรือไม่หรือเพราะเหตุใดถึงมาร้องตอนนี้จึงอยากให้นายอัจฉริยะสอบถามกับทางผู้เสียหายให้ชัดเจนและหากไม่เป็นความจริงก็ให้แก้ข่าวให้ด้วยเพราะดารานักแสดงที่ถูกพาดพิงได้รับผลกระทบจากการออกมาให้ข่าวดังกล่าว